ตอนแรกก็ตกใจนะคะ เพราะว่าไปที่บ้านแล้วก็เออมีอะไรเสียบแล้วมันเป็นปึ้งเออที่เป็นหมายศาล <laughs> ที่มามันเยอะมาก ไม่คิดว่าจะได้รับหมายศาลได้มาวันอาทิตย์ตอนบ่าย ตอนแรกก็แบบเอ๊ะจะโทรหาพี่หนุ่มเลยแต่ก็เออไม่เป็นไรวันอาทิตย์แบบอยากให้แกพักผ่อน แล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็เจอกัน ก็เลยบอกแกวันจันทร์ แล้วก็พอพี่หนุ่มบอกก็อุ่นใจไม่ค่อย ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่แต่ตอนแรกที่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยตกใจค่ะค่ะ เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าแล้วเราเป็นจำเลยที่หนึ่งทีนี้พี่หนุ่มก็บอกว่าเออเราก็ทำหน้าที่เอ่อของเรา แล้วก็เราก็นำเสนอข้อเท็จจริงภาพมันก็ฟ้องนักข่าว ก็ไปทำข่าวก็บอกเลยว่าสภาพของที่อยู่อาศัยเป็นยังไง เราก็นำเสนอตามนั้นนะคะ ก็ เดี๋ยวก็ต้องต่อสู้กัน
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมครับที่เราตกเป็นจำเลย
ครั้งแรกค่ะ เราก็รู้สึกว่าวันนั้นเราก็รอบคอบแล้ว แต่ มันก็ ยังยังโดนอีก ซึ่งน่าจะมีการชี้แจงได้ในชั้นศาลว่าเราก็บริสุทธิ์ใจ อันนี้พี่หนุ่มก็ช่วยอยู่ทางช่องเข้ามาช่วยอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีการคุยกันระหว่างทนายแก้วแล้วก็ทนายของช่องด้วยกับทางช่องด้วยอะค่ะ